สวัสดีค่ะ หมอตุ๊กนะคะ จากช่องสาระตุ๊กหมอยาไทย Intrend ค่ะ วันนี้หมอตุ๊กมีพี่สาวมาเยี่ยมที่มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็ได้เอาอาหารนะคะต่างๆของภาคใต้เนี่ยมาฝาก ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นชันกะปิไตปลากุ้งแห้ง หรือว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีหัวมันนะคะ หัวมันเล็กๆนะคะ ซึ่งทางใต้เนี่ยเรียกว่าหัวมันขี้หนูค่ะ นั่นก็เพราะว่าหัวมันชนิดนี้เนี่ยจะมีผลเล็กๆนะคะ ซึ่งจริงก็เป็นรากอาหารของต้นมันนั่นเองนะคะ โดยหัวมันขี้หนูตัวนี้เนี่ยจะนิยมปลูกกันทางภาคใต้นะคะ เราก็เลยจะไม่ค่อยเห็นกันทางภาคอื่นๆ แต่ถ้าไปภาคใต้ บางช่วงเนี่ยก็จะมีหัวมันขี้หนูได้มารับประทานกันนะคะ นอกจากนำมารับประทานในเมนูต่างๆแล้วนะคะ ก็ยังมีคุณสมบัติดีๆทางยาอีกด้วยนะคะ เรามาลองฟังกันเลยค่ะว่าดียังไงนะคะ ต้นหัวมันขี้หนูนะคะ จัดว่าเป็นไม้ล้มลุกค่ะ มีความสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟุตนะคะ มีรากเป็นที่สะสมอาหาร ก็จะมีหัวลักษณะสีดำค่ะ ใบจะเป็นใบเดี่ยวอวบน้ำนะคะ เมื่อเราขยี้แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ นิยมปลูกไว้รับประทานในภาคใต้เป็นส่วนมากนะคะ ฤดูที่เก็บได้ก็มักจะมีฤดูฝนนะคะ ที่เก็บได้เยอะสุด ชื่ออื่นของหัวมันขี้หนูก็ชื่อมันหนูนะคะ ส่วนทางมาเลเซียหรือว่าทางภาคใต้ ก็จะเรียกอุปิกาลังนะคะ รสชาติจะเป็นรสมันแล้วก็มีความหวานเล็กน้อยค่ะ แล้วก็มีเนื้อแน่นนะคะ เมื่อเราต้มหรือว่านำมาปรุงอาหารเนี่ยจะไม่เละง่ายๆ โดยสรรพคุณนะคะ ส่วนหัวจะแก้โรคท้องเสียที่เกิดจากการติดเชื้อ ยับยั้งการขับถ่าย แล้วก็แก้โรคตาบางชนิดค่ะ ส่วนใบนะคะ มีสรรพคุณบำรุงร่างกายค่ะ ลดอาการหอบหืด ลดการอักเสบ หากนำมาใช้ภายนอก โดยการนำมาขยำหรือตำพอกก็จะช่วยรักษาแผลอักเสบได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยใบยังนำมาต้มอาบรักษาโรคผิวหนังได้ด้วยค่ะ ข้อควรระวังนะคะ สตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานค่ะ เมนูที่นิยมนำมาทำกับหัวมันขี้หนูนะคะ อย่างเช่น แกงส้มปลาหัวมันขี้หนู แกงกะทิไก่หัวมันขี้หนูค่ะ นอกจากนี้ก็ยังทำแกงจืด แกงไตปลา คั่วกลิ้งได้นะคะ ส่วนเมนูอาหารว่างนะคะ ก็นำหัวมันขี้หนูนำมาต้มนะคะ หรือว่าถ้าเหยาะเกลือหน่อยก็จะเพิ่มรสชาติได้ดีค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังนำมาทำแป้งนะคะ สำหรับแทนแป้งสาลีใช้ในการทำขนมหวานค่ะ ส่วนใบหรือว่ายอดอ่อนก็นำมาลวกจิ้มกินกับน้ำพริกได้นะคะ หัวมันขี้หนูมีการปอกอยู่หลายวิธีด้วยกันนะคะ บางคนก็ปอกโดยการใช้ใส่ในตะกร้านะคะ หรือว่าในตะแกรงแล้วก็ถูไปถูมาค่ะ เปลือกก็จะหลุดร่อนได้นะคะ หรือว่าวิธีที่สองก็คือการใช้มีดนะคะ ขูดขูดหรือว่านำช้อนนะคะ มาขูดขูดบนเปลือกก็จะให้เปลือกออกได้ง่าย ส่วนวิธีอื่นๆก็เช่นการนำมาต้มนะคะ ต้มสัก สิบห้า นาที ก็จะทำให้เปลือกร่อนได้ดีขึ้นนะคะ วันนี้เรามีวิธีการปอกหัวมันขี้หนูมาแนะนำให้ดูสองแบบนะคะ เดี๋ยวเราดูวิธีการปอกเลยค่ะ พืชผักสมุนไพรดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถเป็นประโยชน์ในทางเป็นยาและก็นำมาปรุงอาหารเป็นยาได้นะคะ ก็ลองดูนะคะว่าถ้าเจออาหารหรือว่าหัวมันขี้หนูนะคะ ก็อย่าลืมหามารับประทานดูนะคะ ท่านจะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็เพลิดเพลินในการกินอาหารอย่างมีสุขภาพนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปดีๆของช่องสาระตุ๊กหมอยาไทย Intrend ได้ใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ